ตอบคำถามนี้นะคะ แล้วชั้น 1 กับ 2 บวกต่างกันยังไง ในความคุ้มครองของประกันชั้น 1 นะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าให้ความคุ้มครองที่กว้างที่สุดและดีที่สุด ส่วน 2 บวกนะคะจะขยับรองลงมาจากชั้น 1 สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือในเรื่องของช่องกลางของกรมธรรม์ก็คือตัวรถของเรานะคะ2บวกจะให้ความคุ้มครองที่แคบลงมานิดนึง เมื่อเกิดเหตุเนี่ยจะต้องมีคู่กรณีเท่านั้นนะคะ กรมธรรม์จะระบุไว้อย่างชัดเจนว่า กรณีที่เกิดเหตุจากรถที่เฉี่ยวชนกับยานพาหนะทางบก และสามารถแจ้งคู่กรณีได้เท่านั้น ดังนั้นแปลว่า ถ้าเกิดว่าเราพลาด เบียดเสา เบียดกำแพงชนต้นไม้ หรือหลับในลงข้างทางเองค่ะ2บวกจะไม่ได้ให้ความคุ้มครองในการซ่อมรถของเรา ประกันชั้น 1 ให้ความคุ้มครองในเรื่องนี้ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำประกันชั้น 1 อยู่ และอายุรถยังสามารถที่จะทำชั้น 1 ได้ ครูเอ๋แนะนำว่าให้เกาะชั้น 1 ไว้ให้นานที่สุด และข่าวดีนะคะ ประกันชั้น 1 ค่ะ ตอนนี้ขยายความคุ้มครองให้สำหรับรถที่ต้องการความคุ้มครองแบบซ่อมห้างหรือว่าซ่อมศูนย์นะคะ ใหม่นะคะ จะรับรถอายุถึง 7 ปี และสามารถต่ออายุได้จนถึง 10 ปี หากประวัติดีไม่มีเคลมสำหรับซ่อมอู่ในเครือนะคะ งานใหม่รับรถอายุถึง 15 ปี และสามารถต่ออายุได้ไปจนถึง 17 ปี หากประวัติดีไม่มีเคลม เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจประกันชั้น 1 สามารถที่จะติดต่อครูเอได้ ส่งหน้าสำเนาเล่มและประกันเดิมเข้ามาครูเอช่วยดูให้ค่ะ ครูเอ๋วัชราวลี เอกเอประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจ ให้มืออาชีพดูแล